โทษทางวินัยเกาหลีใต้อาจบ่เรียก'ซนฮึงมิน อีคังอินติดทัพดวลไทย ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์ดังเด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า ประธานสมาคมลูกหนังเกาหลีใต้เผยว่าอาจมีการลงโทษทางวินัยสองสตาร์ดังด้วยการบ่เลือกติดทีมในเกมนัดต่อไป ชุง มองคิว ประธานสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ เผยว่ามีความเป็นไปได้ที่สิบ่เลือกตัว'ซนฮึงมินและอีคังอิน สองสตาร์คนสำคัญติดทีมในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับทีมชาติไทย สองดาวเตะจากท็อตแนมฮอตสเปอร์และเปแอสเช เพิ่งมีปากเสียงกันอย่างหนักในแคมป์ทีมโสมขาวช่วงศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม จนโดนวิจารณ์อย่างหนักทั้งจากสื่อและแฟนบอล ซึ่งประมุขลูกหนังแดนกิมจิเผยว่าอาจมีการลงโทษทางวินัยกับทั้งสองคน แต่ต้องรอปรึกษากับเฮดโค้ชคนใหม่ก่อน
ในส่วนของการลงโทษทางวินัย ผมได้มีการตรวจสอบแล้ว และเพราะทั้งสองคนไม่ใช่นักเตะที่เล่นในประเทศ ดังนั้นมาตรการทางวินัยอย่างเดียวที่ทำได้คือการไม่เรียกติดทีมในโปรแกรมถัดไป มันเป็นสิ่งที่เราต้องพูดคุยกับโค้ชคนใหม่
ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ